วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์มาลินี จุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ในงานวันวานที่พากเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งในปีนี้มีคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ผู้เกษียณอายุราชการทั้งหมด แปด ท่าน ประกอบไปด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิตยาบันประสิทธิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วราลีโกไสย รองศาสตราจารย์วีระเนตราทิพย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภัตรารักการศิลป์ นางกันสุดาขอนรำ นายพิทวัฒน์เจียนรำ นายสังวรเพิ่มพูน และนายสุพิชัยขาวงาม โดยในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ นิทรรศการประวัติและผลงาน การฉายวิดีทัศน์และกล่าวแสดงความรู้สึกจากผู้เกษียณอายุราชการ การแสดงชุดพิเศษจากนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ และจากตัวแทนเจ้าหน้าที่กองอาคารสถานที่และบริการ การมอบของขวัญของที่ระลึก และมอบดอกไม้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรัก มิตรภาพ ความอบอุ่น จากน้องพี่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทุกคน